สวัสดีครับผมวันนี้อ่าวันพูดกันแล้วครับผม บุ้มสุกรแม่ปั้นครับผม ลมเย็นอากาศลมปัดแรงครับผมตั้งเต็มกันเป็นแถวแล้วลาววันพุธเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผม วันเจ้าไปตรงเตะปลาผมครับผม จัดกันไปยาวๆสั่งมาลอยกันช่วงอาทิตย์อาทิตย์ครับผมอาทิตย์หนึ่งผลิตได้ อาทิตย์รอบครับผมรถกระตุกได้อาทิตย์รอบครับผมเลยครับบรรยากาศ ลงตากลงตากครับผมรถกระเหมาแม่หมูกัดกันครับผมเอ็นวัวรถอะไรครับผม จัดกันไปยาวๆลาวครับผมอาทิตย์นี้ สุดยอดไปเลยครับผม บูมมูลสุกรแม่บ้านครับผม เลยครับเลยครับ บรรยากาศรอบๆครับผมทั้งเต็มคาราเบลไปเลยครับผม อัดกันไปยาวๆครับผม ไม่ได้ไม่ได้ครับผม อ่าบูมมูลสุกรแม่พันยินดีรับออเดอร์ครับผม จัดกันไปรัวๆเลยครับผม จะโตหรือจะทักเก็ตก็ได้ครับผมยินดีให้บริการครับผมขอบคุณครับ